เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ทางคณะกรรมการบริหารของศาลเจ้ากะทู้ประชุมและก็มีมาตรการ เจ็ด มาตรการด้วยกัน มาตรการที่หนึ่งก็คือมาตรการทั่วไปในศาลเจ้ากะทู้ทั้งหมด ปกติทางเข้าออกศาลเจ้าจะมีอยู่สี่ทาง เราจะลดเหลือทางเดียว คือที่ซุ้มประตูใหญ่ก็จะมีมาตรการในการป้องกันโรค กรรมการฝ่ายต่างๆจะต้องผ่านการฉีดวัคซีนสองเข็มเป็นอย่างน้อย แล้วก็จะต้องมีการตรวจ เอ ที เค แล้วก็ปีนี้มหรสพก็จะไม่มีมาตรการที่สองนะครับ คนที่จะเข้าไปไหว้พระด้านหน้าก่อนเข้าไปเนี่ยเราจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิให้ท่าน แล้วก็มีแอปของไทยชนะ หรือมีสมุดให้ท่านลงชื่อ หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจ เอ ที เค มาตรการที่สามครับ มาตรการเกี่ยวกับการรับการบริจาค หรือท่านจะบริจาคทางออนไลน์ก็ได้ นะ แล้วจะมีคนเอาใบเสร็จไว้ให้ท่าน หรือส่งไปให้ท่าน ด้านโรงครัวเราจะมี โรงครัวในในศาลเจ้า โดยทำเป็นอาหารกล่อง ให้คณะกรรมการมาส่งผู้ที่มาช่วยงาน ได้ทานเป็นอาหารกล่อง ส่วนผู้ที่มากาเวนลุยเราก็มีข้าวสาร ให้ท่าน เพื่อนำกลับไปที่บ้านผสมกับข้าวของท่านหุง ถือว่าท่านได้มาร่วม พิธีกรรมเรียบร้อยแล้ว มาตรการเกี่ยวกับพิธีกรรม คนที่จะมาขึ้นเสาโกเกงจะต้องฉีด วัคซีนครบสองเข็ม ทุกคนที่มาต้องมีหน้ากากอนามัยปิด คนที่ไม่มีหน้าที่เราจะไม่ให้เข้าไปทางการ ส่วนพิธีกรรมก้อยหานเราจะใช้สะพานเดียว ผู้ที่เป็นคณะกรรมการจะทำหน้าที่แทนท่าน จะเดินบนสะพาน แล้วก็เอาลูกของท่านนี้ไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ พิธีกรรมเชียร์ลำเต้าปักเต้า ทุกปีจะเดินมาใช่ไหมครับ แต่ปีนี้นั่งรถมา ทุกกิจกรรมนะครับ พระไม่เกินสามรูป มาส่งกับพี่เลี้ยงให้อยู่ได้ไม่เกินห้าคน มาตรการต่อไปครับ มาตรการควบคุมโรค เราจะล้อมาจากจังหวัดภูเก็ต จุดหนึ่งจุดใดมีการแพร่เชื้อหรือมีเชื้อขึ้นมา ถ้าเกิดจุดใดที่ระบาดเยอะมาก พิธีกรรมต่างๆ อาจจะต้องหยุด กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองกะทู้โดยท่านนายกชัยนันท์สุทธิกุลที่ก็ได้จัดสรรเครื่อง เอ ที เค ให้กับศาลเจ้ากะทู้จำนวน สองร้อย ชุด ศาลเจ้าทุ่งทองจำนวน หนึ่งร้อย ชุด ก็จะส่งมอบให้กับศาลเจ้าทั้งสองแห่ง เพื่อเขาได้เตรียมการในการที่จะใช้ในวันที่ห้า นะก่อนจะเริ่มพิธีการทั้งหมด